ค่ะ ค่ะ อยากมากราบหลวงพ่ออะค่ะ ขอพรปีใหม่ <chuckles>
ขอให้มีความสุขความเจริญ ได้ร่างกายแข็งแรง โชคดีมีชัย มีความสุขทั้งครอบครัว สติปัญญาแหลมคม ได้สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิด รู้มากี่ครั้งแล้วลูก
ประมาณน่าจะครั้งที่สี่อะค่ะครั้ง
ครั้งที่สี่เหรอ
ค่ะ แต่
มาทำบุญอย่างเดียว ด้วยเหตุผลอะไร
ก็เห็นใน ยูทูบอะค่ะ
ดู YouTube เหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็
ดูไปกี่เดือนกี่
ก็ดูนานเหมือนกันน่ะค่ะ
ดูนานเหรอ
สักพักหนึ่ง แล้วก็สัก สอง อาทิตย์ได้อะค่ะ
สองอาทิตย์
ประมาณ แล้วก็
แล้วก็มา
ใช่ค่ะ แต่มาตั้งแต่ต้น ๆ เลยค่ะ ตั้งแต่ยังไม่มีบัตรคิวเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้ อ๋อเหรอ
<chuckles>
แล้วมันไปติดใจตรงไหนอะไร
ติดใจคำสอนหลวงพ่ออะค่ะ
เรื่องอะไร เรื่องการเจรจากับวิญญาณ
เรื่องธรรมะอะค่ะ
เรื่องการ ธรรมะ เธอก็เป็นนักปฏิบัติเด้
ก็ใช่อะ
แล้ว
ก็ไม่ได้เป็นมากอะค่ะ ทำบ้างไม่ได้ทำบ้าง ยังบกพร่อง
เพราะอะไรถึงไม่ทำ
ขี้เกียจ <laughs>
โอ้ขี้เกียจขี้เกียจ ไม่อยากไปพระนิพพานเหรอ
ขยันน้อย
นิวรณ์ห้าเล่นงานเธอ รู้ตัวใช่ปะ เราจะลุกขึ้นสู้ป่ะล่ะ
ก็ต้องพยายาม
จะสู้เมื่อไหร่
<chuckles> ต้องพยายามสู้ค่ะ
เออมันต้องมีกำหนดเดี๋ยวปีใหม่นี้ต้องเริ่มเป็นคนใหม่ยัง ไม่ได้นะ เธอจะไปล้อเล่น เดี๋ยวกิเลสเอาไปกินหมด ปกติปฏิบัติที่ไหนมาบ้าง
ไปวัดผานิตารามค่ะ
วัดผานิการาม
เอ่อ คุณแม่สิริอะค่ะ
อ๋อ เธอก็ปฏิบัติแนวนี้อยู่แล้วนี่
ค่ะ
แล้วทำไมไม่ทำต่อ ญาณขึ้นหรือยัง
<laughs> ขาด ๆ
ไม่มีน้ำมัน
<laughs>
เพราะอะไรมันถึงยังไม่อยากทำ
คือช่วงทุกข์ ๆ เนี่ยมันก็ตั้งใจทำมากอะหลวงพ่อพอ
ตอนทุกข์ พอสบายก็ไม่เอาอีกละ
<laughs>
เออ น่าเกลียด
<chuckles>
เอาลองทำทั้งทุกข์และสุขเดชเพื่อจะได้ดู
ก็
เขาเรียกอะไรวะ สติในเวทนา แล้วในเวลานี้สุขหรือทุกข์
มันมีทั้งสุขทั้งทุกข์ล่ะค่ะ
ตอนนี้เฉยเฉย
ค่ะ
เฉยเฉยๆก็ ก็ปฏิบัติได้แล้วนี่ ภาระมีอะไรบ้าง
ก็ ก็ดูแลพ่อแม่อะค่ะ แล้วก็ยังทำ
ดูแลพ่อแม่
ค่ะ แล้วยังทำงานอยู่ค่ะ
ทำงานก็ส่วนทำงานดิ มันไม่เกี่ยวกันดิ <laughs> ปฏิบัติไม่ได้ใช้เวลานักหนา
ตอนนี้ก็แค่สวดมนต์ แล้วก็นั่งสมาธินิดหน่อยอะค่ะ
นิดหน่อยกี่ชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมง
เออ น่าเกลียด
<chuckles> <chuckles>
คือยังต่ำต้องสี่สิบนาที
เป็นเครื่องสำอางใช่ไหม
ให้เลยต้องเวลาในหนึ่งวันเนี่ยต้องแบ่งเลยเช้าสี่สิบเย็นสี่สิบสวดมนต์สิบนาทีพอนั่งต้องครึ่งชั่วโมงนั่งต้องนั่งให้ได้ครึ่งชั่วโมงสงบไม่สงบไม่รู้แต่ต้องนั่ง
ค่ะ
จะได้เป็นพลังจิตไม่งั้นไม่มีพลังจิตเออภาระนอกจากพ่อแม่มีอะไรอีก
มีลูกอีก สอง คนน่ะค่ะ
เขาก็โตแล้วไม่ใช่เหรอ
โตแล้วค่ะ
แล้วไปยุ่งอะไรเขาอ่ะ
ไม่ได้ยุ่ง
ไม่รู้จะอ้างอะไรเลยใช่ไหม
<laughs>
คือขี้เกียจใช่ไหมอย่างอื่นไม่มีอะไร
แต่ว่าคือก็คือ
ไม่มีอะไรค่ะ
เออแบบพระนิพพาน
งาน มันจะเน้นไปทางเครื่องสำอาง
รีบเร่ง
รู้สึกมันไกลมากเลยอะหลวงพ่อ มัน
ไม่ใกล้นิพพานนิพพานนี่ใกล้จะตายอยู่แล้วแค่ปล่อยวางก็เสร็จแล้วไม่มีอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ลำบากด้วยไม่ได้ทรมานอะไรนักหนาคุณแม่สิริเขาก็สอนมาดีไม่ใช่เหรอ
ก็คือทำพอเลี้ยงชีพได้
แล้วยังไงมันถึงหลุดมือแบบ
ก็คือประคับประคองไป
ปัญหาอยู่ที่หนูเนี่ยแหละ ค่ะ
ได้
ฮะ
<laughs> ปัญหาอยู่ที่หนูเนี่ยแหละค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไร
ก็
ที่ยุติในการที่แบบว่าลดน้อยถอยลงอ่ะด้วยเหตุผลอะไร
มีความ พอมันมีความสุขมันก็เลยแบบ
พอสุขแล้วไม่อยากยุ่งเลย
ไม่ใช่ว่าไม่อยากยุ่งกับหลวงพ่อ ก็คือไม่ได้ ไม่ได้ให้เวลาเยอะมาก
ไม่เดือดร้อนแล้ว
เงี้ย หนูจะปรับนะคะ
สุขทุกข์ไม่เอาแล้วแต่ว่าเธอต้องมองความจริงว่าถึงจะสุขเดี๋ยวก็ต้องไปเจอทุกข์อยู่ดีเพราะความแก่ความเจ็บความพลัดพรากผิดหวังความตายมันก็เป็นเรื่องที่มันก็เป็นเรื่องที่จะติดตามเราเรามาเราก็ควรจะยุติมัน
ค่ะ
เลยแล้วมีบุญอะไรนอกจากมาทำอย่างนี้มามาทำบุญน่ะมีบุญอะไรอีก
มีบุญอะไรอีก
คือคนเราเนี่ยนะถ้าคนใฝ่บุญใช่ไหมเช่นไปทำกุศลด้านนั้นด้านนี้ปฏิบัติธรรมถวายทานรักษาศีลนอกจากมาทำบุญที่นี่เราไปทำ
ไปที่ไหนอีกใช่ไหมคะ
กิจกรรมอะไรบ้าง
ก็อย่างมีกฐินก็ไปค่ะ แล้วก็ปกติก็จะใส่บาตร
ไปตามเทศกาล
อะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็ดูแลพ่อแม่อะค่ะ
อ่าโอเค
หนูควรจะปรับอะไรอีกไหมคะ? <chuckles>
นั่งสมาธิให้เกิดปัญญาญาณนั่นแหละเพราะว่าเอาให้มันติดให้ได้พอติดแล้วมันเหมือนกับเหมือนเราต้องกินข้าวถ้าเราเหมือนกินข้าวปั๊บนี่เนี่ยมันจะถ้าภาวะธรรมจะไม่ตกมันจะกินอยู่ทุกวันไงถ้าเผื่อว่าเดี๋ยวทำมั่งไม่ทำมั่งมันตกก็ตกเลย <laughs> อ่าตั้งเป้าได้แล้วปีนี้นี่จะปีใหม่แล้ว
ค่ะ
ขอจะให้ได้ทุกวันเช้าเย็นพยายามตื่นกี่โมง
ประมาณ เจ็ดโมงกว่า ๆ
เจ็ดโมงกว่า
<chuckles>
สบายเกินไป ตีสี่
ขอก่อนนอนก่อนได้ไหมคะหลวงพ่อเริ่มจากก่อนนอนก่อน
ก่อนนอนมันก็อาจจะได้แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีอานุภาพเท่ากับตอนเช้า เพราะตอนเช้ามันเป็นการต่อสู้กับความง่วงเหงาหานอนซึ่งมันทรมานมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่เธอชนะมันนะเธอจะเข้มแข็งเลย อะไรที่ยาก แล้วเราชนะมันได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราเกิดพลังยิ่งใหญ่ ก็ไปเลือกเอาแล้วกัน แล้วในที่สุดก็ต้อง บอกเดนว่า ก่อนนอนต้องถวายพระพุทธเจ้า ตื่นมา ต้องเอาบุญใส่ตัวเพราะเราจะต้อง เราจะต้องใช้พลังบุญเนี่ยในการดำเนินชีวิต ใจอย่างมันได้เป็นสิริมงคล สาธุมีอะไรอีก สาธุ